สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะพี่น้องขออภัยในความหน้าสดนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่แต่งหน้านะคะ เพราะว่าไม่มีแรงแต่งหน้านะคะ
สวัสดีค่ะตัวเล็กชาแนลนะคะ
เพราะว่าแห้ง เพราะว่าแห้งน้ำซ่านะคะ
หากบดขึ้น
หลังจากแห้งน้ำชาแล้ว ก็เลยหาแนว นี่เด็พี่น้อง หาแนวแก้แห้ง คืออย่างหูบอตำทะเลรวม
ไปยังอ่ะ
ซัวสิเป็นตำทะเลรวมไหนซัวสิไปหา เอากุ้งกับปลาหมึกมาจาก ทะเล ทะเลสาบ
บอกคืออะไรปลาหมึกป่านเถอะอยู่ทะเลสาบ
พี่น้อง เอาบ่ ทะเลแปซิฟิก พี่น้อง เธอที่ไม่เห็นหนังมาแบบนี้ สิมากินตำบักฮุงโซ่พี่น้องยั่วๆนะคะ
ใส่น้ำแพ็คซื้อน้ำแพ็คมาบอ
เขาลืม
อืม
ตอนเธอป่านนั้นเธอก็ว่าฉันมาโดนอยู่
มาจือยัง โทรศัพท์อยู่ไหนบ้างเอ้ยพี่น้อง
อ้ายมันคนหล่อลวง อ่ะ
ตัวเล็กกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปซ้อมนะคะ
นี่ผู้สาวทักมาเลยนี่
ใครทักมาบ่พี่
เอาพี่น้องมากินข้าวกันนะจ๊ะนะเจอ
แล้วกินข้าวเสร็จก็จะไปซ้อมนะคะว่าเราซ้อมโซ่อีก
เอาเธอสอนสอมห้องเบอร์ติ
ไม่ทำไมเหรอ ใส่มือมันแบบ
บ่ มึงเห็นบักเขือเคียนี่ก็เป็นจะแซ่บแล้ว เธอหูบอกบักเขือเคีย มันตอบแล้วเพิ่น
น้ำเปล่านะ
เฮ้ยอมแล้ว
เธอคืออม
จะมาทำเป็นรังเกียจคือหลาย มือเธอแนวนึงน่ะนะ
น่าอย่าง บ่เคย
อืม พูดดังมือสามมือ
เราอยากเบิ่งบ่ อยากเบิ่งบ่
อย่าลงเพจอยู่
เปิดในเพิ่นเบิ่งเลยก็นะ
เพื่อนเบิ่งอย่างไรเธอ ไม่มีดอก
พี่น้องอยากเบิ่งบ่
ตำบักหุ่งยั่วๆนะจ๊ะ เธอไม่มีเส้นที่เธอมักความแล้ว
พี่น้อง
โอ้ย
ตอนแรกว่าเห็นอย่างนี้ตอนแรกแค่แบบว่าจะดึงเสือลงให้เพิ่นเมื่อกี้ว่าเอามือมาโปกหำเพิ่นไว้เบิ่ง
แล้วมันว่าน่ารัก มันสีข่อยแล้วมันว่าน่ารัก
ไผว่าน่ารัก
เนี่ยข่อยมันอัปปี
มันสีข่อยมันบ่น่ารักกว่านั้นมันเป็นสีอยู่
เพื่อมันมาลอย ฉัน
ลอยฉันไม่เคยลอย
งามฉันเมา
ร้อนบ่าเอง เจ้าของเมาเอง ตัวเล็กมาแต่ซ่อมแล้วว่าพี่น้อง ประตูของก็ล็อกก็เลยเดี๋ยวว่าปีนหน้าต่าง ปีแล้วโคตรคุงหูโตะ
เมาบอก
สู้กับอะไรสิหัก กลัวจะได้นอนไหม หักแล้วค่ะปีน้องไป หักเออเต็มตัวหนึ่งขออภัยในความไม่สุภาพนะคะ
ก็ชอบกินหรอ
หักหักหักเนี่ย
แบบนี้ อืมเลิศอยู่
เบิดขึ้นเบิดขึ้นเลย
อืม
มือใหญ่ๆนั่น กุ้งยั่วๆจ้า
ว่ามันสิหล่น แซ่บแซ่บแซ่บสวง
ลวงแห้งบ่
สวง
สองหัก
ตาตาว่าเสียงไหม
จนคมคอนำ
มันคงพ่อท่านเจ้าท่าน ตาตาว่า
เลยชอบกินกุ้งนะทุกคน
จะมากินเธอ เออ
อืม
sorry เอา เธอ
อืม
อันนี้ก็เป็นอย่าง
แห้งเจ้า
สายอย่าง
แห้งเจ้า
มาพูดกับผมมากับพี่น้องสวงวะ
สวงบ่
อืม
แม่ธนพรผู้ชอบกินกุ้ง
อืม อยากมันบอกพี่น้อง อืม อืม
มอดปูมา
ร้าน ร้านแล้วข้าวปุ้นเบิด เออซื้อมาเนาะ อืมปูน่ะ แล้วตำเบิด
จำยังเบิด
เบิดกับบ่ทุกอย่างก็บ่กิน
ก็เลยเอาร่วมกันบ่
อืม
กุ้งนะคะเพิ่นบ่ได้กินแล้วตัวเพราะตัวได้กินเบิด
ใช่ปะ มันไปมันก็ได้อเมซอนจะเป็น ทำมันใจมาฝากเนี่ย
ไปใส่
ไปเอาผู้สาวไป มันไม่เริ่ม
อืม
ตัว
แต่คน
พูดเดียว
มาหน่อยแท้
มันบ่หลายคนเนาะ
เจ็บแขวปะเนี่ย
ว่า มันบอกผู้อื่น ว่าเพชรดูน้ำต้ม
อันนี้แซ่บด้วยพี่น้องเนี่ย เพื่อนยังเกาะ
มันหยำกึด
กึดๆในแซ่บ
แห้งบ่มึก เออพี่เอาไม่สั้นไง
อร่อยจริง
ไม่ติงนาน อืม เหลือแจบอยู่
มันใหญ่โหด
ตัวแล้วต่ำพันบ่
หันอ่ะ มันใหญ่โหดกินบ่ได้
เข้าไม่แบบ
ผักบอกกรอบปลาอะไร เอาไปกินละ
ไม่ไปทอดเลย จะกินกรอบเนาะ
เอาไปทอดก่อน เดี๋ยวมันกิน กรอบแท้ เอ้ย
อืม
ผักกรอบมาถึงผักสดค่ะไม่ใช่ผักเอาไปทอด
อืมเหรอ
เออ
กวน
จริง
อืม เออเนี่ย
ชอบกินแล้วผักเลย
เป็น
มันสด มันไม่แม่งอย่างอ่ะ
เอามันปลอดสารเนาะ ไม่ไปหากินมันอยู่เป็นญี่ปุ่นเนี่ย
ไก่เนาะ
อืม คือทางเครื่องไปเครื่องกุบตา เคยมีหอดญี่ปุ่นเกาหลี อืม ซาปู
มันกินแล้วก็ติดฟันนะคะ
คนเนี่ย อืม ครับ ปลาหมึกนะฮะปลาหมึก
ถ้าคุณสนิทแก้วเบิดแล้ว
ไม่กินหมดแล้ว
ที่ได้ไปซ้อมนะพี่น้อง
พรุ่งนี้นะคะกลุ่มปิดไลฟ์สดกลุ่มปิดผู้ใดเพิ่นซื้อตัวฝากซื้อเลยพี่น้อง
ลองซื้ออีกเราไปซื้อมาให้กินอีก
คลิปหน้าจะเป็นมาม่าเผ็ด เผ็ดสุดๆนะคะ เราแบบมือไปตำหุ้งไปก่อน
ไม่รู้นะ
กระดาษเช็ดศพ
ทิชชู่
เช็ดศพ
ทิชชู่
ก็มาหมกแต่งเลย
พอเราจะไปซ้อมแล้วทุกคนค่ะ อยู่กับเราต่อไปนะคะ
ได้กินเขาอ่ะ เออ ไก่วันไต่อ่ะเขาวันไก่ โอ้ยเบิดล่ะ
นักบวชดูไซ
ฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่า แซ่บพี่น้องแซ่บ ช่วง ว่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเมื่อไหร่นะคะกินประมาณมื้อเป็นคลิปกินส้มตำนะคะ ยี่ดงฮง โอ้โอ้ กินของใจ หมดแตง
โอเคทุกคนไปซ้อมแล้วนะคะบ๊ายบาย
โอเค ฝากติดตามด้วยนะคะนุชซี่กับตัวเล็กนะคะ ฝากพี่น้องทุกคนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้เราและทีมงานทุกคนด้วยนะคะ และเมื่อไหร่จะไม่ให้คลิปกินเมืองใหม่นะคะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ